เหมือนกันนักการเมือง เราเลือกมานะ ผมถามว่า วันนี้ มันเห็นตัวหมดแล้ว ทั้งหมดเลย กี่ร้อยคนกี่พรรคมันเห็นหมดแล้วว่า พรรคการเมืองคนไหน เลือกได้พรรคการเมืองคนไหนไม่ควรเลือก นะ ผมให้ท่านตัดสินใจเองผมไม่ไปชี้นำว่าเป็นใครแต่ให้ข้อคิดว่าการจะเลือกนักการเมือง ต้องเลือกนักการเมืองที่มาพัฒนาประเทศ ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมี นายกที่เข้าถึงประชาชนได้ง่าย มีรัฐมนตรีเข้าถึงประชาชนได้ง่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ได้ง่าย รับ บูรณาการดูแลประชาชนเหมือนพี่แบบน้อง นะครับเข้าถึงง่าย ติดดิน นะ แบบนี้ประชาชนเลือกไปเลย นะผมเชื่อว่า นักการเมืองแบบนี้มันหายากที่จะเข้าถึงประชาชนง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องมีบอดี้การ์ด 7-8 คน10 คน คนแก่ฝางอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องไปยกขึ้นเนี่ยเอาคนแก่ออกไปเนี่ยเพื่อให้นายกเดินอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้ ไม่ควรเกิดถ้าคนเป็นบอดี้การ์ดควรจะมีสมองด้วยนะครับ นี่มันระบบ IT ระบบ AI แล้วนะการพัฒนาประเทศชาติมันต้องพัฒนาด้วยความขืนด้วยความรู้ความสามารถไม่ใช่เพราะบุญวาสนาของนายเก่านายใหม่ไม่ใช่ มันบอกตรงว่า ยุคทุกยุคสมัยนะไปดูเลยว่า นักการเมืองทุกคน พอเป็นรัฐบาลแล้วมันจะเปลี่ยนไปอีกคนตอนไม่เป็นรัฐบาลตอนเป็นนักการเมืองหาเสียงแม้แต่หมามันยังไหวได้เลยนะอย่าว่าแต่คน หมามันไหวได้ เราอยู่ที่ไหนกันดารแค่ไหนมันก็ขับรถไปหาเราได้ แต่เมื่อมันเป็นนักการเมืองแล้วมันเป็นสสแล้วมันเป็นรัฐบาลแล้วหรือเป็นรัฐมนตรีแล้วมึงอย่าหวังนะอย่าหวังที่จะเข้าถึงง่ายนะครับ ผมชื่นชมนะวันนี้ รัฐมนตรียุติธรรมท่านรุตพลนะ เป็นคนที่เข้าถึงง่ายไม่ถือตัว รับฟัง นะ ติดตาม แก้ไขปัญหา นี่คือ เป็นรัฐมนตรีที่ พึ่งได้ นะ อันนี้ผมชื่นชมเพราะผมสัมผัสกับตัวเองมาหลายเรื่องหลายราว นะครับ การล้มคดีบุหรี่ไฟฟ้าที่สภ.คูคต จังหวัดปทุมธานี ท่านรัฐพลรับเรื่องจากผมไปปั๊บเนี่ย นะส่งให้DSIดำเนินคดีเลย ส่งให้DSIดำเนินการ นะครับเนื่องจากเราพบว่ามีการล้มคดีบุหรี่ไฟฟ้าของสภ.คูคตจังหวัดปทุมธานีและมีการ พบ น้ำยาผลิตสารเสพติด นะครับสารเสพติดก็คือเป็นน้ำยาผลิตยาเสพติด นะครับมากกว่า50ถังที่เราไปจับกุมได้ มูลค่าโรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย และมีการผสมน้ำยาซอมบี้ เมื่อใครเสพบุหรี่ไฟฟ้าของเจ้านี้ก็จะกลายเป็นผีดิบเพราะคุณเสพไปแล้วคุณจะกลายเป็นซอมบี้เลยนะครับ อันนี้คือ อยากจะบอกว่าสภ.คูคต มีการล้มคดีนี้แล้วก็ผมกำลังตรวจสอบอยู่ แล้วให้รัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยท่านตามเรื่องนี้แล้วท่านได้มีการสั่งการไปยัง อธิบดี DSI ให้มีการ ตรวจสอบ น้ำยาจำนวน50ตันที่มีการผลิตยาเสพติดได้สามารถผลิตยาบ้าได้สามารถผลิตยาไอซ์ได้สามารถผลิตเคตามีนได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นะที่ตำรวจเนี่ย มันทำได้ทุกอย่าง ผมบอกให้เลย เนี่ยการล้มคดีผมเป็นคนจับนะ ผมจับเองด้วย นะครับ ยึดได้200กว่าล้านโรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ของประเทศ เหลือเชื่อไหม นี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับว่า ทุกคนนะครับ มีสิทธิเสรีภาพ เท่าเทียมกัน พี่น้องประชาชนวันนี้ทุกคน หนึ่งคนหนึ่งคะแนน นะ ปาร์ตี้ลิสต์กับ เลือก ผู้สมัคร ท่านอย่าให้เงินซื้อได้ ท่านรับเงินถ้ามันแจกเอาเงินเอามาหมด แต่ท่านกาคนที่ใช่ นะ ท่านไม่ใช่กาคนที่ว่าตอบแทนเอาเงินเข้ามาแล้วตอบแทนบุญคุณเขา ต้องกาคนที่ใช่นะครับ เงินเอาแต่ไม่กาคนที่ใช่นะครับ นะผมเชื่อว่าทุกคนมีความรู้มี เขาเรียกอะไร มีการตรวจสอบได้ แล้วก็มีมันสมอง อย่าให้เงินซื้อเราได้ นะเงินเราเอาแต่เราไม่กา เรากาคนที่ใช่นะครับ นะ ฝากทุกคนนะครับว่า8 กุมภาพันธ์ เป็นโอกาสของพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ เป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่วันนี้ติดตามโคนันเมืองไทย14 กุมภาพันธ์14 มกราคม 2019 นะครับ เราจะมาพบโคนันเมืองไทยในการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกครับ การเปิดโปงกระบวนการทุจริตระดับชาติครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 15 ปี ไม่เคยเกิดขึ้น วันที่14 กุมภาพันธ์14 มกราคม 2019 เนี่ย จะมีการเปิดโปงครั้งใหญ่ของชมรมนิติกรรม ของหน่วยงานระดับชาติและพี่น้องประชาชนคนในประเทศจะตกตะลึงหลักฐานที่เราจะนำมาเปิดโปงในวันที่ 14 มกราคม 2019 และท่าน นะครับสื่อมวลชน ก็จะได้ทำเป็นซีรีส์นะครับ ไม่ต่ำกว่า 15 ตอนแน่นอนและเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ ผมเชื่อว่าทุกคน รับไม่ได้แน่นอนคนไทยทั่วประเทศ จะรับเรื่องนี้ไม่ได้เลย นะครับ นายกรัฐมนตรี ก็ไม่สามารถรับเรื่องนี้ได้แน่นอน รัฐมนตรีก็ไม่สามารถรับเรื่องนี้ได้แน่นอน ตำรวจไม่มีทางรับเรื่องนี้ได้แน่นอน นะครับประชาชนจะไม่มีวันยอมให้เรื่องนี้เงียบหายไปกับสายลมและแสงแดดแน่นอนนะครับและเกี่ยวพันกับ หน่วยงานไม่ใช่หน่วยงานเดียวนะก็ ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ 14 มกราคม 2019 เจอกันที่กระทรวงยุติธรรมถ่ายทอดสด ไปทั่วโลกนะครับ แล้วมาดูว่าหลักฐานที่ผมจะมีการเปิดโปง การทุจริตครั้งใหญ่ของหน่วยงานใหญ่ระดับชาติคืออะไรเป็นใคร เราจะมีการออกชื่อ จริงนามสกุลจริง ทุกคน นะครับ บอกยศบอกตำแหน่ง บอก หน่วยงาน ทุกแห่ง นะครับ และหวังว่าทุกคน จะได้เห็นของจริงในวันที่ 14 มกราคม 2519 นอนค้างกันวันเสาร์อีกหนึ่งคืน หลังจากที่ซ้ำกัน คืนวันศุกร์ ยังไม่หนำใจ ก็ไปซ้ำกันต่อที่คอนโดสุพรรณไลใกล้สถานีรถไฟสามเสน แล้วถึงจะกลับบ้านวันอาทิตย์ ไปหาภรรยาสุดที่รัก พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ แบบนี้ผิดจริยธรรมไหมครับ มีภรรยาอยู่แล้ว แต่ไปตั้งซูสีไทเฮาในกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นภรรยาน้อย มาซ้ำกันในงานสัมมนาโดยเปิดห้องคอนเน็กติดกัน แล้วก็ มาต่อกันที่คอนโดสุภาลัย แบบนี้ผิดจริยธรรมไหมครับพี่น้องข้าราชการทั่วประเทศครับ นี่คือเรื่องจริง ที่สามารถพิสูจน์ได้ มีการโยกย้าย ข้าราชการโดยไม่เป็นธรรม คนไหนที่ไม่ได้ดังใจคนไหนสั่งเรื่อง ซิงเกิลหยวนไม่ได้ กูย้ายแม่งหมด นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในกระทรวงอุตสาหกรรม พรุ่งนี้ ผมจะไปยื่นหนังสือ ให้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง เรื่องการโยกย้ายข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรมโดยไม่เป็นธรรม แล้วก็ การผิดจริยธรรม ที่เป็นเรื่อง จริยธรรม จะร้ายแรงไม่ร้ายแรงไม่ทราบ แต่ผมก็จะไปยื่นหนังสือให้ท่าน รองนายกตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงว่าเรื่องที่ผมพูดเนี่ย เป็นจริงหรือไม่ ถ้าเป็นจริง เอาภรรยาน้อยมาเป็นซูสีไทเฮาในกระทรวงอุตสาหกรรมได้ยังไง แล้วข้าราชการกระทรวง อุตสาหกรรมจะอยู่กันยังไง เมื่อภาพลักษณ์ของกระทรวงอุตสาหกรรม มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ล่ำลือกันหาหูในกระทรวงอุตสาหกรรม ผมก็อยากตั้งคำถามไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านธนากรว่า ท่านเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับท่านธนากร ผู้สมัครพรรคภูมิใจไทย ที่จะมีการเลือกตั้งครั้งนี้ อยากจะถามท่านธนากรว่าเคยได้ยินเรื่องของ ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงอุตสาหกรรมไปซ้ำกันในงานสัมมนาไหมครับ เอาภรรยาน้อยตัวเองมาเป็นผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงอุตสาหกรรม อยากจะถามท่านธนากรหน่อยครับ ผมไม่กล้าไปยื่นหนังสือต่อท่านธนากร เพราะเผอิญว่าภรรยาของท่านธนากรเนี่ย กับภรรยาของผู้บริหารระดับสูงเนี่ย เป็นเพื่อนรักกัน love love ผมก็เลยมองว่า มันไม่เป็นธรรม ถ้าผมไปยื่นแล้ว ท่านธนากรจะไม่ให้เป็นความเป็นธรรมกับข้าราชการของกระทรวงอุตสาหกรรม ที่มีคนอยากมาเป็นพยานมากมาย เกี่ยวเรื่องของการผิดจริยธรรม